I need a hero.
ด่านเฮีย
แต่ก่อนกูเล่นอะไรวะเออวะ
แชมเบอร์เพื่อน
Chamber ใช่
อ๋อเออวะเหี้ย
<laughs>
สนใจไหม
คลาสสิก
สนใจไหม
ไม่ตึงไงเด็
อืม อ่ะรู้ได้ไง
มันก็จริงทำไม่ลองก็ไม่รู้
กดเลย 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 กดเลย
ตอนนั้นทีมกำลังมองอยู่ไอ้สองตัวซ้ายกูเนี่ย
กูกูแบบเล่น
ด้านซ้ายด้านขวากำลังมองกู
เล่นไอ้นี่อีกตัวได้นะ เอ้ย
ได้เวลา
อร่อยนะอันนี้แต่ว่าระวัง
เอลเดียโบล คนที่สองของโลก
ทำหิมอ่ะ
เฮียแม่งมายิงยับเลยวะเนี่ย แฟดยิงแฟดยิงอ่ะ ตีนู้นอ่ะ
แต่กันเองอ่ะพวกแม่งอ่ะ
<laughs> มันไม่ใช่ตีเรานะเพื่อน เฮ้ย ทำไมมันเบรกแดดอยู่เมื่อกี้
โอ้ย
ไม่เชื่อไม่ดีกว่าอุ้ย เทรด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 
อุ้ย มันหลบแฟดกู
Spike down B. Last player standing.
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีคนเห็นครับ
We are strong because we are together. Don't forget that.
ผม
อีกแต่หนึ่งมันมา
นั่นในหอ
ไก่ไก่แบบไซส์ กูระบาด
I'm bot two
Flash house.
Spike down B.
เอาอีกวันนี้หอวันนี้หอ
Drop, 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 drop.
Player standing.
โอเค
เหี้ยบีมพูดเบาจัดอะ
พูดอะไรวะ
ไม่ได้ยินเหี้ยเลย
ได้ยินอะไร Can you guys go inside หรือว่าอะไรอย่าง
กูแบบ
คือเหมือนไมค์มันอยู่หลังจอ
มันทำไมไว้วางขาไว้
แปลก
พี่แบงค์ไม่สำรองรู้จักปะ
Last player standing.
ๆพ่อมึงเหอะไอ้สัตว์
My brother in Christ กูกลายเป็นเชฟเบอร์เบดอีกแล้วเนี่ยไอ้เฮีย
You got this.
พวกมึงทำกูดูแย่อะ พวกมึงทำกูดูแย่อะ
โอเมนเล่นบีตลอด เลน่ามันกระโดดดึงดึงทับหัวกูเลยเมื่อกี้ ตรงมิดอะ
Stay taut as a bowstring. The fight commences.
เฮ้ย มึงบ่นจังไว้บิม
เอาเกิดเอาเกิด
Watching here.
You see it man อะ <laughs> ชิบหายแล้วเพื่อน
หู
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะรักกันหน่อยเฮีย
Calm down man, calm down. You got this, you got this.
Not me.
Deploying drone.
Don't get me involved. <laughs> ไม่เอากูไปร่วมนะไอ้สัตว์ บิมมีแฟด
โอเค
Enemy remaining.
My ult's ready.
สวย
กูแดชฉีกเป้า
มันอ่านมันอ่านบิมเป็นบรีชหรือเปล่าเมื่อกี้
เออ
โดนเลยกูโดนเลยเฮีย You also have flash.
Is you orange head?
กูก็ออเรนปะ
ว่า orange คู่ด้วยทีนี้
เออ
มันโซนมันโซนนี่ทีพีละ
นี่เป็นคุยอะไรกูวะ
Fuck.
Fuck Fuck
Fake วะ
shit face
Face
คือที่อะไรวะ
ทะเลาะกับใครเนี่ย
กูไอ้ที่นี่เหมา
Who you fighting?
Take this.
Who you fighting, bro?
อ๋อมันมันทะเลาะกับสเปรย์มันเว้ย
อ๋อ Bro, I'm orange too.
Let's go out.
Do your thing, do your magic เชีย
Three, two, one, go. One R, one R.
ไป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 ทีว่าทีว่า
Be faster.
Back side, back side, back side. Two back side.
I've got your trail.
Spike down A.
Ooh.
Last player
Two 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 ใช่ two ใช่
เย้
อันติกูไม่โดนใครสักคนเลยสัสไม่มีใครอยู่ site เลย
Just swapping infusion cells. Okay, my arms are good. We can go.
แม่งแม่งพูดดิเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
กูได้ยินแค่ว่า no need to push อะ
ไม่ได้ยินโอเค
ไม่กล้าปรับเสียงมันร้อยอะเฮียกลัวแบบอยู่มันดัง
เชื่อไหม I can drop.
Keep up.
เฮ้ยแม่มึงอ่ะนี่เฮีย
Come on, Sova.
Take take the gun, Brim, take the fucking gun.
Oh shit.
It's okay.
I'm sorry, I'm sorry.
Okay.
Vandal.
เฮ้ย
Vandal.
ขวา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 นี่
มันจะแฟดคนละแฟดใช่
Go, go, go.
Give me the back. Here. Three.
Uh,
นิกมี bomb มึงมี bomb มี bomb
One enemy remaining.
โอเค
Ace.
Ace.
Like
Ace กูส่งของให้เพื่อน Let him cook. Flashing.
Could be flank.
แฟงคือกูได้นะ โอเค
ได้เหรอ
I'm not overheating. Nice.
โอเค โอ้โหอย่างนี้เลย
โอ้ โหเฮียโซว่าไอ้สัสไม่ให้เพื่อนกูเอ็ดเลย
ไม่ให้กูเฉิดเลย
ไอ้เหี้ยกูจะได้โอเมนตั้งแต่แรกแล้วเสือก
ที พี
Nice one shot.
กูกูไปกูไปว่ามันตอนไหนวะ กูอยากรู้นะเนี่ยกูไม่เคยว่ามันเลยสักครั้งเดียว
The backside, right? So, I think we pick and I could.
เอ๊ะมันพูดคนเดียวป่ะวะ
นี่มันเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
พูดพูดคนเดียวเว้ย
เอาไม่ซื้อปืนด้วยเหรอ
Get out of my way.
I forgot about
Brim, you forgot about it. One R, one R, one R.
Oh,
Blocking sight.
ไม่ต้องมาโอ้เลย
ขอเคลียร์ขอเคลียร์
ไม่ต้องมาโอ้เลย
Sheriff.
เฮ้ยบนัสบนัส
เอาไปใส่เอาไปใส่
Player standing.
อู้
โอเค
ไอ้เฮียนี่ไม่ซื้อปืนด้วยมัวแต่พูดเฮียแล้วพูดพำพูดพำอยู่คนเดียวไอ้สัส
กูไม่อยากจะเตือนกูคิดว่ามันจะซื้อแม่งไม่ซื้อเฮียรักกินไม่เฟรนโอ้
ย
นึกช่างไม่ไหวพอ
โอ้โห
Wait, wait, wait.
ฮอสฮอสฮอส
One enemy remaining.
สอน
Spike down B.
ใครเพื่อน Nice one.
They mid.
แล้วกูทิ้งเลยบีอ่ะ
Stay down. Blocking sight. I've got your trail.
สอน
Wait, guys.
อยู่ในซ้ายแล้วตัวหนึง
Side, two side.
Yeah.
เพื่อนบอกทูไซเชียร์มันได้บอก
กูไม่นึกว่าจะเป็นเลน่าที่เป็นคนวาง
ไม่ว่ามันเป็นเมนตัวหนึ่ง
One enemy remaining. Spike down A. Last
Nice.
player
โอเค
ก็คมนี่
ไม่ยิงเป็นนี่เฮีย
เฮียกูฟุกจัด เสียงบี
เราสอนให้กูได้นะ
เสียงบีมาสองสามตัว
ไม่ไม่ไม่น่ามี
It's you and me. Uh, they have me, they have me.
อุ้ย มาดูมาดูมาดูใครจะชนะ นี่อ่ะนึกว่ามาชนะ
Got him.
One more, one more.
B.
Kill him, kill him.
Last player standing.
What the fuck?
Get out of my way.
มาจากมิดตัวไอโซ่แปดสิบไอโซ่แปดสิบน่าจะตัววางเพื่อนไอโซ่
Spike planted.
เจ็ดมีดจะหมดละ
One enemy remaining.
สวย
อ่า
ที
เก้าหก
เพื่อน
เหี้ย
ไม่มีใครดูหลังเลยเฮีย
ผมชงพิซนี่
ก้อนช่องอร่อยมากเลยมันพูดอย่างงี้ไหม
ไม่น่าใช่ละ
One enemy remaining.
เหี้ยกูแบบตายกูดูแมปเมื่อกี้ไอ้สัส
เสียงเอว่ะ
ไอ้เหี้ย
เมียนติกูเมียนติ
รู้ไอ้สัส
ไอโฟไอโฟ
กูแองเกอร์ก่อนนะ
Come back come back
เก็บไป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 ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงอยู่ในนี่พอดีเฮ้ย
อ้วนติดเลยได้เชียร์
ติดแล้วนะ
กล้วยท้ายสองตัว
อ่ะตัวหนึ่งอ่ะตัวหนึ่งอ่ะตัวหนึ่ง
โอ้ fuck secret secret
เขาไม่ยังไงวะ
Player standing.
เฮ้ยแปดสิบ
มันไม่
มันอยู่ main อยู่ main อยู่ main อยู่ main
One enemy remaining.
แปดสิบแปดสิบลบแปดสิบ
Spike down A.
ได้ออฟเพื่อนอยู่ใน back site back site
ด้วย back site โอเค
ขวา
Sorry, I should not laugh.
เฮ้ยนิกนิกปล่อยให้โซว่ากับไอ้เฮียนั่นอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวต่อยกันตายทำไงอะ
คู่กัดไอ้เหี้ยตายหาแน่นอนดูทรง
mid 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 สาม mid สาม One more mid.
ไปเล่นก็ครับแจ๊
Forty, forty. Nice, one more. Two more, two more actually. เชื่อว่ามึงเนียนได้เนี่ยพี่เลยเชียร์
โอ้โห
มันมีเกาะ
กูเลือกตัวนั้นก่อนทำไมวะ ไม่แบดเลย
อยู่คู่คู่เลย
Last player standing.
Two inside both. เหี้ยเพื่อนมีออฟด้วยว่ะ
Spike planted. One enemy remaining.
Tag him forty ไม่ชอบแบบบ้านหรอกว่ามันอยู่บ้านเฮีย สแกนหนุ่มสแกนนะเฮีย
ฮะ
ต้องเชื่อมันในมันหน่อยเฮีย
เอ็น จี
อ่าไอ้เฮียนี่หนัก
Attackers win.
เสียงกบเสียงกบ
Match found.
เฮเว่นในป่า มันก็สปิโต
อืม
เฮ้ย
สนใจยัง
ไม่อยาก
พอใจแล้วครับพี่กูเล่นอะไรวะแต่ก่อนใช่ไหม
แชมเบอร์ทุกด่าน
เฮ้ยคิมิวซัง คิมิวซัง
ฮะ
คิมิวซังโซว่า
Oh my god
เฮียเอ้ย
ดอนว่าดอนว่าดอนว่ากูดอนให้เลย
ฮัลโหลคิมอิลซัง
เป็นดี
โอ้ I know you
มันเขินแล้วเนี่ยสรุปแม่งดอทเอง
My friend, let's come, let's come mid, we go B tower. Come, my friend. And I pick this and I get one kill. Never mind, we break the wall, we break the wall. Never mind.
We knife the wall we knife ดูข้างบนหน่อยดูไว้หน่อยดูไว้หน่อย
I am watching the top. We can. We no smoke. Why the fuck are we not smoking this shit? Why the fuck are we not smoking this shit? What the fuck? Thank you. We flash out.
มาแล้วครับ
กูตายกูตาย
เฮ้ย
ตุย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  go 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 away go away โอ้แม่งดอกมาโคตรเท่อะ
มีเชียโลจัดอะ
เสร็จโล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 
ไอ้เจ๊
วิเชียมึงเป็นฮีโร่กันไงวะกระโดดกันไม่พักเลย มีตรงนะเนี่ยวันนี้มีตรงนะ
ไม่ใช่บีมตาที่แล้วแน่นอน
ทำไปทำไปทำไป
เรียกขโมยปืนกูเนี่ย
ได้สองตัวมุมนี้กูบอกเลยโป้งโป้งป้าป้าป้า
โอ้
เฮียหน้าขี้ขวาว่ะ
เจ๋ง
ถ้าขี้ขวาแบบนัดเดียวเมื่อกี้ My head is burning คุยกูเข้าสมองแล้วกูโดนสแปมเข้าหัวไอ้เหี้ย
What the fuck
ไม่จบอีกเหรอเป็นกูปะดัดด่านนี้เป็นกูปะเนี่ย
หนัก
อ๋อเลนเฮดเนี่ย
หนักมาก
อย่า
Go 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 kill them <laughs> Nice
On screen on screen.
Enemy spotted A. Reload.
โอ้ย อยู่หลังสโมกอะ
อ๋อเฮีย
To heaven to heaven.
โอ้โห มันยิงกูได้ไงนี่
Last player standing.
โอ้ ได้วะ
เฮ้ยเอาหน่อยเฮียเอาหน่อยเอาหน่อยไม่มีปืนไม่เฉย ให้สัส
I only have like seventy.
ไปไปมาไปทางฝ่ายลำ
อ้าว
เอามือไปแล้วเหรอมือไปซ้ายเฮียครับเฮียรีสโมก
นี่มีบอมนะ
มันยากแค่ไหน
มามา heaven มา
ใจในการกลับมา
heaven I'm low as fuck.
One here.
อุ้ย
One enemy remaining.
สเฮียมีโก
ทีม
เฮ้ยกินไหมโอ้เก็บไม่ทัน
Now it's our turn.
World War One เหรอ
I'm blind shit.
Bear's over.
One C T one C T I'm blind.
Forty forty elbow.
Spike down A.
ว่ากูทำอะไรวะเหี้ย
กระดึบอยู่กระดึบอยู่กระดึบกระดึบ
Last player standing.
เขียนติเขียนติ ว้าว
Bye bye.
ถ้ามึงคัด W กีไปทอยสองพัน
ดันดันดัน
ให้กูให้กูให้กู
อ๋อได้ได้ได้
โอ้โหมันอยู่นี่เหรอถามจริง
มันว้ากลับมา
ไวจัด
เวทเชสกูกูรันเลย ห้าสิบสี่เศษ
ก็ทำมิงก็ทำมิง
It's all about the timing.
โอ้ The mid.
Cypher Cypher อร่อยมาก Cypher อร่อยมากพวกมึงดู
Oh my god.
Oh, what the fuck? What the hell?
What the hell?
Respect.
Last player standing.
One twenty.
Low low one shot.
โอ้ตายละมิสเตอร์คิมอยู่สั่ง
มันเปิดไมค์ค้างเลยมันปุ่มค้างไปเนี่ย
เขารู้ใช่ไหมว่าใหม่เขาไม่ออก ไม่น่ารู้ <laughs> พูดอยู่เรื่อยๆ Let's go lab, let's go lab, no way, no way in hell. โอเค
You will not kill my ally.
Reloading. Last player standing. Spike down A.
พวกเราลองไปดูไหมว่าบีมันหน้าตาเป็นไง
Last round.
กูกูกูเริ่มลืมละ
เอ้าแบบนี้มีบีด้วยเหรอ
สัตว์เมตีเฮีย
Cutting their vision.
เฮ้ยนิก
เฮ้ยเฮียเฮีย
ซีทีซีทีนิกซีทีซีทีตัวหนึ่ง
โอ้โหสองตัวนึง
ซีทีซีที
โซว่ากูทำเหี้ยอะไร
Help help trade trade
Last player standing.
Oh fuck Oh fuck มันแฟบไปยังวะ
No way we lose this. No. Okay. มามามาอยู่ในนั้นเลยมึงจะทำมันก็มาสิ
โซว่าโยนที่หายเหี้ยมึงเห็นไหม
แต่มันยิงวิฟอะ
Switching sides.
มันวิฟวิฟแบบ
จี จี
สัส
Go next มิซามิซา
ๆว่าเอไอ้เหี้ยถอยระเบิดระเบิดถอย
โอ้ยเฮียแบบมึงลงแหล่งกูจัด
หมดเลย everybody อ่ะ
โอ้โห
Last player standing.
ไม่คลิกขวาเชี่ย
มึงดูความคมของไอ้เหี้ยนี่ จริงจริงๆแล้วมันคมด้วยแค่ขี้หัวร้อน
มันพีค จึ๊กกะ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 
นี่ เป็นไง
เฮ้ยมันมันมันไม่ใส่หูฟังวะเนี่ย
A.
อยู่นี่เว้ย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 
Spike
อยู่ซ้ายเชียร์
เฮ้ย
one forty-four on on race. He's in the cubby.
Last player standing.
จี จี
Attackers win.